สวัสดีครับ ภาษาอีสานพูดเลยนะ พ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> นั่งนึกก่อน ตามคำขอของ FC ครับ ลาบเลือด โอ้ ลิ้นกระดกด้วย ไม่ต้องสับครับ อย่างผมเป็นตอนเลย เห็นไหม ฝีมือตาเยี่ยมอีกแล้ว เดี๋ยวจะชิมก่อน เฮ้ย มีช้อนเนี่ย ลืมไป โอ้ ตายแล้ว มารยาทมั่งก็ได้ อ่ะ ผักแกล้มก็จะมีต้นหอมผักชี มะเขือ ลูกโดดเนี่ย พริกเนาะ โหระพา แต่ไอ้ที่แนะนำมาเนี่ย ผมไม่ค่อยได้จับหรอก เอามาโชว์เฉยๆ เราเน้นอย่างนี้เนี่ย นานๆ ได้กินเนี่ย อร่อยนะ ถามว่าขมไหม ไม่ค่อยขมเท่าไหร่ นี่ห่อเลย ห่อเลย นี่ห่อเลย ไปอยู่นะ
ไปเอาเฮียนยายหมูก็ได้นะ เอาไว้พาไปเอา
แซ่บ แซ่บอีหลี
เอาเสียม
ที่จริงผมสั่งเป็นซกเล็กมาเนี่ย แต่พอใส่ถุงมาเลือดแห้งหมดเลย เอามากินด้วยกันครับ ก้อยแต่เป็นตอน ตอนที่ทำมาเนี่ย ตาเยี่ยมทำมาเลือดนี่นองเลย ตอนนี้แห้งหมดแล้วเนี่ย ก็เลยกลายเป็นก้อยแล้ว เป็นลาบเลือดหน่อยๆ ฝีมือตาเยี่ยม ไม่มีตก อ๋อ มา แซ่บครับแซ่บ เดินได้ โอ้ยแซ่บ มันคิดมันตัดเหรอ ได้ไปหายใจหมด
ใจหาย
พูดผิด ถ้าเป็นอีสานแท้ต้องแบบขมนะขมอำลำนะ อันนี้อีสานผสมไงเว้ยแปด ผมจะพูดน้อยหน่อย มันอร่อยมาก มันตอนนะ ไปไหนเจ๊
กินเลย
<laughs>
ตอนเบ้อเร่อเลย
ใช่แต่เยี่ยมหั่นตอนใหญ่มากเลย แต่เยี่ยมเนาะ
เราเฮ็ดเสร็จแล้วมาจีบแต่ลูกสาวเราหลาย
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
มาจีบลูกสาวเรา
อืม
มื้อนี้พ่อเฒ่าบ่ได้เข้านำเลยพ่อเฒ่ายาก
เออ ไม่ว่าง
บ่ว่าง
แต่ยังไม่ว่างวันนี้ไม่รู้ไปไหนไปไหนนะ
ไปขุดหน่อกล้วย
ขุดหน่อกล้วย อ้าวจับมันก็เสียชัดเหรอหน่อกล้วยอะ
เออ
<laughs> ไปดูว่าเป็น
จะเอาเสาลงหลุม
อ๋อสาวลงหลุม อืม
จะให้มันเขื่อนแม่นั้นขายนอกกล้วยไปปีนอดเด้อ ขายหน่อขุดหน่อกล้วยแหมขายหน่อกล้วยไปปีหน่อ
ไม่ต้องมองลูกโดดครับผมวางประดับไว้ผมไม่กินแน่นอน ผมกินเป็นแต่พริกป่น
เกือบเท่
เกือบเทนะอีกนิดเดียวก็เทนะ
นอนรอพ่อเลยเนาะ
โอ้ย เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เผ็ดอ่ะ แปะหรอ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ โอ้เผ็ดจะไม่ไหวแล้ว อิ่มแล้วเนี่ยเผ็ดด้วยอิ่มด้วย
เตยล่าเลย
ไม่ไหวแล้ว พอไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับว่าจะได้คำพูดใดที่ไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยตอนนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย